Juepak Channel.
อยู่ไหน
มาอยู่ไหน
เอออยู่ไหนวะ
ยังไงเนี่ยต้องเคลียร์นะมันเปลี่ยนไปมากแล้วตอนเนี้ย
ใช่
ใช่ฉันได้ข่าวมาว่านางเปลี่ยนไปเยอะ
แกรู้สึกปะ
ไขมันสด
ฉันไม่โอเคนะ
ไม่รับ
มัน
ๆแรงมาก
เดี๋ยวนี้ไม่รับโทรศัพท์
เปลี่ยนไปสดๆบุกเลย
ไปเดินหาไหมแล้วตบเลย ตบเลยมันต้องโดนตบ
มันยังไง
สวยก็ไม่สวย
ดีไหม
ไหน
ใช่ไหมใช่ไหมอีนี่ปะ
มันยังไง
นี่
นี่
อ๋อ
ยังไงได้ข่าวว่าช่วงนี้เปลี่ยนเหรอมั่นขึ้นเหรอ
เอาเหมือนเดิมแม่ไม่ได้เปลี่ยนไปแต่หนูก็ได้ยินข่าวว่าแม่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ฉันจะเปลี่ยนไปแล้วสรุปใครเปลี่ยนไป
ไม่รู้ฉันไปละแกเคลียร์กันเอง
แต่ว่าที่นี่ที่ไหนอะทำไมดูเปลี่ยนไปอะหรือว่าที่นี่เปลี่ยนไป
ต้องใช่แน่ๆ
เข้าไปดูกันดีกว่า อุ้ยยงโย อุโมงค์แรงมาก
เปลี่ยนไปมาก
ปกติห้างเนี้ยพูดถึง
ต่อ
MBK Center เราจะถึงว่าของจากเมืองนอกของฝากต่างๆของแบบพูดตรง่ว่ารุ่นแม่เรามาซื้ออะแต่นี่คุณผู้ชมขาเข้ามาแค่ก้าวแรกในห้างนะนี่ดองกี้สาขาใหญ่มากไปมามองข้างในดีกว่าไหมไป
ใช เออปะ
สาขาเนี้ยเป็นสาขาที่คนในอินเทอร์เน็ตอะรีวิวเยอะมากว่าของเยอะที่สุดมีทุกหมวดหมู่เลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางของกินของใช้มีครบเลยวิตามินก็ยังมีเหมือนกันนะคะ
ขน ม เขาบอกก็จะเป็นสาวญี่ปุ่นไฮอาริกาโตโกซมาเซ
อ๋อ อาซามาเซซา โยชิเลยแค่มันนี่ไงญี่ปุ่นเลย
เออ
ปกติน้องโยชอบไปญี่ปุ่นไหม
ชอบมากค่ะ
ยังไงเนี่ยเล่าสิ
นอกจากอาหารอร่อยแล้วเนี่ยโยก็จะชอบแบบซื้อพวกขนมครีมกันแดดอะไรแบบนี้เก็บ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 รวบรวมจากญี่ปุ่นมาที่ไทยแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบมันไม่ต้องแล้วจริงๆแม่
อ๋อ เอ อ ใช่จะบอกว่าเนี่ยดองกี้สาขาของ MBK Center เนี่ยมีครบทุกอย่างมากจริงๆนะเนี่ยกระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้ายังมีเลยน้องโย
ใช่
เขาเรียกว่าลมแบบบิยองเซ่
ได้นะ
เนี่ยลมแรงมาก
แบบเป็น feel แบบว่าเป่าผมเออ
นี่หรือว่าช่วงนี้สายปิกนิกมาแรงน้องโยนี่เตาเอยอะไรเอยเนี่ยต้องมีพร้อมนะ
พกพาสะดวกเว้ยเราเป็นชอบแบบสายปิกนิกก็ต้องจัดเว้ยเทสวัยรุ่นเว้ยค่ะ
ถูกต้องน้องโย taste วัยรุ่นอันนี้ mass สุดเซนกะไปญี่ปุ่นเห็นไหมหลายคนไปหิ้วกันมาทุกคนขา
นี่ก็มี
ที่นี่ก็มีด้วย
อันนี้ฟองน้ำทำความสะอาดขวดอุ้ยแปลกใหม่มาก
เฮ้ยมันทำเป็นรูปเนี้ยเฮ้ยแกคือเขาทำเป็นรูปถั่วแล้ววิธีการใช้นะคะคือ
หยอดเข้าไป
ใส่เข้าไปในขวดน้ำตอนที่เราแบบเขย่าตอนเราล้างอ่ะแกเจ็ด
เฮ้ยแปลกใหม
เฮ้ย อันนี้แปลกใหม่นี่แปลกใหม่สำหรับเอแคไม่เคยเห็นนะคะอุ้ยน้องโยนี่คือถังเว้ย
่ ชีแบบเป็น feel พับได้ประหยัดพื้นที่สำหรับคนที่อยู่ค
คอนโด
อนโด
นี่ไง
เฮ้ยพอใช้เสร็จปุ๊บก็คือพับนะคะ
นี่ เลิศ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 
ใช้ทำความสะอาด
ผลไม้นำเข้าจากญี่ปุ่นก็มาที่นี่เหมือนกันนี่ใหญ่มาก
เหมือนปรับฟิลเตอร์เลยนะ
ฟิลเตอร์ใครแบบเป็นเด็กห่อเนาะแบบทำปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยลูกเต่ามาเลยเป็นเนื้อแบบนี้มาเลย
ไม่จะบอกว่าเวลาเราไปญี่ปุ่นอ่ะก็ต้องไปกินปิ้งย่างเนื้อเพราะว่ามันเวอร์สุดๆและที่นี่นะคะเขาก็นำมาด้วยไม่ว่าจะเป็นเนื้อลูกเต๋าเนื้อสไลด์เอยเนื้อสเต็กเอยมีครบหมดเลย
ถูกต้อง ไส้กรอกหมูทงคัตสึชุบแป้งทอดพร้อมน้องโย
ไม่ต้องทำอะไรเยอะซื้อไปทอด
ซื้อกลับไปบ้านแหย่ลงน้ำมันได้เลยสไลด์มาให้พร้อมจัดมาให้เป็นเซตเลยน้องโยขา
หลากหลายสัดส่วนของหมูนะคะถัดมาก็จะเป็นเนื้อวัวหรือเปล่าอุ้ยลายสวยมาก
นี่ นี่ น่ากินมากชาบูร้อนๆทุกคนค่ะน้ำจิ้มร้อนๆเนาะ
เอาไปลวกกับน้ำร้อนๆแป๊บหนึ่งจุ่มขึ้นมา
สุด ไม่ไหวเนื้อคุณภาพดีจำหน่ายที่นี่เช่นกัน
กินดิบอย่างง่ายเลยกินโชว์เลยไหม
ซอยจุ๊เหรอ ฉันไม่เคยกินได้จริงเหรอโยชวนกินซอยจุแล้วล่าสุด
นี่ค่ะ
อุ๊ยอะไรน้องโย
บลักกักดูสิหนวดปลาหมึก
อุ๊ย เอาพูดตรงๆว่าฉันเพิ่งเคยเห็นของจริงนะ
แกเท่าแขนหนู
ฉันเห็นตอนนี้มันหั่นมาแล้วอย่างเดียวอ่ะอุ๊ยของจริงมันใหญ่เนอะหมึกยักษ์ทุกคนนี่ นี่นะ มีไข่เลยแก พอทำสดหน้างานเลย
มีทำสดด้วยเหรอ
นี่ไงพอทำเสร็จปุ๊บอาหารที่เชฟกำลังทำให้เราดูตอนนี้ก็จะมาเสิร์ฟวางจำหน่ายตรงนี้เลยทั้งหมดเลยน้องโย
ก็คือแบบทำสดๆแล้วมาตั้งเลยไม่ใช่แบบว่ามาจากโรงงานอะไรก็แล้วแต่
ไม่มี ทำตรงนี้ขายตรงนี้เลยนี่ของเพิ่งทำสดเลยทุกคนนี
อุ้ย
่ ซูชินี่พี่มีอูนิพี่จองอันนี้เลยลูกอูนินะคะจังๆแบบนี้เลย
เดี๋ยวหนูกินทาโกะดีกว่า
นี่ไข่หวานนะคะ
แล้วคำใหญ่แบบเต็มปากเต็มคำ
อ๋อ
แม่รู้ไหมว่าดองกี้ MBKCENTER เนี่ยเปิด9 โมงถึงเที่ยงคืนใครที่แบบว่าสายแบบไปแต้ดึกๆมาแล้วหิวมากอยากทานอะไรที่มันแบบ
โอ้โห
Japanese ก็แวะมาได้ที่นี่ใช่ค่ะ
เรียนเชิญได้เลย นี่จะบอกว่าเชื่อว่าหลายๆคนหิวดึกๆเยอะ
อืม
แล้วคนหิวดึกส่วนใหญ่อยากกินเมนูญี่ปุ่นเยอะด้วย
ใช
นอกจากยำเนี่ยเมนูญี่ปุ่นคือรองลงมาเลย
่ <laughs> ถูกต้องค่ะ
เรียนเชิญที่นี่ได้เลยมาซื้อตุนได้เลยอุ้ยนี่น้องโยยังมีขนมญี่ปุ่นใดๆอีกนะ
หนูเห็นเขาขายในเน็ตอะแต่ตรงนี้ก็คือมีเต็มเลยนะ
ไม่ต้องไป pre-order ในเน็ตแล้วทุกคนเนี่ยนี่เลยมาซื้อหน้างานได้เลยราคาถูกกว่าในเน็ตเยอะ
อืม
ซึ่งมันจะเห็นของดังใน TikTok นอตโตปะ
ต้องลองนะอันนี้เขาบอกว่าดีต่อสุขภาพ
จริงเหรอ
ใช่คนญี่ปุ่นเขาอายุยืนเพราะว่ากินอันนี้ แต่จะเป็น feel แบบว่าปลาร้าเมืองไทยแต่นี้เป็นปลาร้าญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่จะเห็นใน TikTok เขากินกันไม่ได้เลยนะ
หนูเคยชิมแล้วรสชาติก็ได้อยู่แม่
จริงเหรองั้นฉันอยากลองชิม
อร่อยการที่เราจะมีอายุยืนหรือว่าการที่เราจะมีสุขภาพดีอะไรแบบเนี้ยมันต้องกินอะไรแบบนี้เลยราคาตรงคัสตาร์ดน้ำหมอกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาละ
นี่หรออุ้ย
กลิ่นหอม
กินมันตีน
ไปหรือเปล่า
กินมันถุงเท้าเลยอะถุงเท้าเด็กมอต้นอะ
กินเหมือนแบบว่าเข้าคาบตอนช่วงบ่ายแล้วเด็กผู้ชายถอดรองเท้า
โยห้องคอม ภาคบ่ายห้องคอมหลังเรียนพละอุ๊ย
ห้องแอร์แบบนี้เลย
นี่ใช่ไหมลูก
อืมใช่ค่ะแม่ยืดขึ้นมา
อร่อยแน่นะถ้าอร่อยจะได้กินคำใหญ่
เค้กแห่กินอะไรก็อร่อยก็คำใหญ่ไปเลยสิคะ
คำใหญ่ยืดๆอย่างเงี้ยเลยค่ะ
กลิ่นอาจจะไม่ดีแต่รสชาติอาจจะปัง มันปิ้งจริง
ฉันกินได้นะ
ๆกินได้หนูก็กินได้
ฉันไม่เห็นแย่อะไรเลยอ่ะนี่คืออะไรลูกน้ำมันงาเหรอ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะน่าจะแบบเป็นซอสของเขาแหละ
มีมัสตาร์ดมาด้วยนะ
อันนี้ก็เป็น feel ปรุงอุ้ยสีสันน่าทานมาก
อันนี้เดี๋ยวพอ อ่ะลองปรุงลองปรุงนี่พอปรุงแล้วหน้าตาน่าทานมากขึ้นเลย
อืม
อร่อย
ใช่แม่มันอร่อยจริงๆทานแล้วดีต่อสุขภาพด้วย
ทำไมคนแย่กันน่ะรสชาติเหมือนนี่เลยทาโกะวาซาบิ
ผักวาซาบิเลยเหรอแม่
ไม่เหม็นว่ะ
อืมคือจริงๆกลิ่นแรกมันดูแบบว่ามีกลิ่นนิดนึงที่ไม่ถูกใจใช่ไหมคะ
แต่พอกินปุ๊บไม่กินเลย
เออเป็น feel อร่อยอร่อยจริงๆนะคะคุณผู้ชม
อ่ะเข้ามาได้ของใช้อิ่มท้องด้วย
ใช
น้อง่โยชอบดองกี้สาขา MBK Center ไหมลูก
ชอบมากๆค่ะ คือเป็นการที่เราเดินไปแล้วแบบมีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจตลอดแล้วมันเดินเพลินอ่ะแม่เข้าใจปะไม่ว่าจะเป็นล็อกขนมหรือว่าล็อกเครื่องดงเครื่องดื่มหรือว่าจะเป็นอาหารทรงอาหารสดมีครบหมดเลย
ครบหมดจบที่นี่ที่เดียวนะคะและที่สำคัญนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้นี่น้องโยบริเวณแคชเชียร์จะบอกว่าแคชเชียร์ที่นี่คือมีเยอะมากไม่ใช่เดี๋ยวให้กล้องลองถอยไปนะน้องโยนะ
ได้ค่ะ
1 2 3ปื๊บ นี่ แคชเชียร์สองข้างทาง และเป็นทางแคทวอล์กยาวไปเลยลูกมีแต่แคชเชียร์
บาง ใช่ค่ะ บางทีแบบว่าลูกค้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ต้องต่อคิวรอให้เสียเวลา
ไม่มีคำว่าชั่วโมงเร่งด่วนที่นี่เพราะว่าแคช่เชียร์คือรองรับลูกค้ามากๆจริงๆมีไมโครเวฟบริการด้วยนะคะใครที่แบบว่าซื้ออาหารมาแล้วต้องการจะอุ่นก่อนกลับหอเนี่ยก็อุ่นตรงนี้ได้เลยนี่ร้านแรกจบไปนะคะแค่ดองกี้โหนี่ก็ผ่านมาครึ่งคลิปแล้ว
ใช เดินจนเมื่อยในนั้นอ่ะ
ของเขาแน่นมากจริงๆน้องโยอิ่มหรือยัง
ก็เป็น feel ยังไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะคะ
คือพี่แอบว่าอิ่มได้แล้วก็แอบว่าไม่อิ่มได้
อ่า
พี่สามารถกินได้เรื่อยๆเพราะว่านี่ จากหน้าดองกี้นะคุณผู้ชมตรงมาตรงนี้เนี่ยเห็นทางเป็นทางยาวขนาดนี้ตรงนี้คือโซนร้านอาหารที่มาเปิดใหม่ทั้งหมดที่ MBK Center แห่งนี้เลยพอเมื่อกี้ดองกี้ไม่จุใจเรื่องซูชินี่เขามีชินคันเซ็นซูชิตรงนี้เลย
ค่ะ แล้วมีแบบบุฟเฟ่ต์เนาะบุฟเฟ่ต์สดๆใช่มาแบบเป็น
บัฟเฟ่สดๆร้านอาหารบ้านคุณแม่นี่
feel สไตล์ไทยๆเนาะ
หรือว่าชอบกินอาหารจีนไหมน้องโย
ชอบค่ะนี่ร้านอะไรเนี่ย
ฮองมินไงในตำนานเลยนี่สาขานี้จะบอกว่าร้านน่านั่งมากใหม่ล่าสุดเลยนี่เลิศมาก
ร้านเมดเหรอ
ร้านเมดนี่มีที่นี่ด้วยนะคะใครที่ไปเป็นสาวกนะความน่ารักก็เรียนเชิญที่ MBK Center
อายินตาโฟ ชามละ60 บาท
เฮ้ย
ถูกมาก
เนาะ ในห้างไม่น่าเชื่อว่าจะเจอแบบกับข้าวราคานี้นะ
สายอาหารเกาหลีก็มี
อุ้ยน้องโย
นะคะ
โลดด้าคือเราเดินมาเนี่ยคุณผู้ชมร้านอาหารเยอะมากเลยนะ
ใช
อิ่มท้อง่ได้เลยอยากแต่งหน้าไหมเติมหน้าหน่อยไหมลูก
ทำไมคะ
ด้านล่างชั้นจีมี EVEANDBOY เปิดใหม่สาขาเนี่ยเวอร์มากเดี๋ยวพาไปดู
ไปค่ะแม่
ถึงแล้วน้องโย EVEANDBOY สาขาใหม่ล่าสุด
อยู่กลางห้างเลย
อ๋อนี่คือเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับขาช้อปปิ้งที่มาเดินที่ MBK Center แห่งนี้สาขานี้นะพี่เคยมีโอกาสได้มาเดินแล้วจะบอกว่าเขาจัดพวก
ค่ะ
shelf ต่างๆดีมากคือจะบอกว่าเป็นสาขาที่พูดตรงๆว่าก็ไม่ได้ใหญ่อลังการงานสร้างนะแต่เป็นสาขาที่ของครบมากที่สุดเช่นถ้าน้องโยเดินเข้ามาปุ๊บอยากได้ดินสอเขียนคิ้วมีให้เลยอยากได้สีทาตามีให้เลยอยากได้
อืม ค่ะ
cleansing ดีๆมีให้เลยอยากได้
ถือว่า
เจลแต้มสิวก็มีได้เลย
ครบครัน
ครบครันมากๆคือคัดเฉพาะของที่จำเป็นและเชื่อได้ว่าเป็นของขายดีทั่วประเทศไทยแน่นอน
มีก็กันแดด
เนี่ยกันแดดเห็นไหม
ใช่
นี่แพ็คคู่จุใจมาก
ถือว่าคุ้ม
สุดคุ้ม โหนั่นเนี่ยนะน้องโยไม่พูดถึงไม่ได้นะแป้งที่ขายที่สุดในประเทศไทยแล้วก็รองพื้นที่ขายที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ รู้อย่าง
ใครทำชีนีุ่
ส ดๆ
มี tester ให้ลองใช้ด้วยนะคะและ tester ใหม่เอี่ยมเลยนะคะเพราะเป็นสาขาใหม่นี่รองพื้นแล้วมีทั้งหมด4สีนะนี่มีจำหน่ายเลย blush on ก็มีเช่นกันครบทุกสีทุกรุ่น
เก็ตมีคำ
สุดๆ
น้ำหอมกับแม่เป็นสายน้ำหอมไหม
เป็นพี่ชอบน้ำหอมฟรีค่ะสมัยพี่ทำงานห้างพี่ก็มาเดินฉีดอย่างนี้แหละ
เออกลิ่นนี้แบบพี่แค่ฉีดแล้วแบบดูหวานดูน่ากินน่ะดูน่าอร่อย
เนาะ กินฉันสิกินให้หน่อย
อยากกัด
กินให้หน่อยน้องโย ตอนนี้นะคะใครอยู่ที่ร้านจิ๊บจิ๊บสังขยานมสดอันโด่งดังที่หลายคนชอบมานั่งถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินของเด็กวัยรุ่นในสมัยนี้กันนะคะทุกคนจะบอกว่านี่เมนูเครื่องดื่มน่ารักมากนี่แค่สั่งมาหลายอย่างมากนะคะเดี๋ยวให้น้องโยเลือกกินนะแล้วก็อันนี้คือ
แท็ก ไอ
signature ที่ไม่สั่งไม่ได้เลยทุกคนจะบอกว่าในแก้วเนี่ยมันคือนมเย็นเนี่ยสามารถดูดทานได้เลยนะคะแต่ว่าด้านบนเนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้
วาลิ
เป็นขนมปังที่ถูกจิ้มด้วยสังขยานมสดแบบนี้ ทุกคน อร่อยมาก น้องโยมาแล้วลูก
แค่
ไหนหนูสั่งอะไรกินหรือยังสั่งได้เลยนะน้องโย
ได้แม่หนูว่าจะสั่งนี่แหละลามงราเมงก็ว่ากันไป
กินนี่ก่อนไหม
อุ๊ย
สังขยานมสดในตำนานพี่สั่งมาให้หนูแล้วแล้วเครื่องดื่มอีกเยอะแยะมากมายเป็นไงบ้างผลงานช่วงนี้ได้ข่าวมีละครใหม่
ใช่แม่รับบทเป็นหมอไง
หรอ
ใช่ มันเป็นเรื่องไกลตัวมากก็เลยต้องไปเรียนแบบวิชาชีพของการเป็นหมอไปเรียนรู้จากพี่ที่เขาเป็นหมอจริงๆพี่พยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาสอนเรื่องแบบการปฐมพยาบาลการใช้แบบเครื่องมือแพทย์
จริงปะเนี่ย เราก็ต้องจับอะไรให้มันถูกต้องใช่ไหมให้มันแบบให้มันคลายมากที่สุด่
ใช่ค่ะ ใช
เป็นซีรีส์ที่หนึ่งนอกจากความบันเทิงแล้วยังให้ความรู้อีกด้วย
ใช่ความรู้ใช่แม่
ยากไหม
ก็แรกๆก็ยากนะคะตอนแรกเครียดเพราะว่ามันมีศัพท์หมอด้วยอ่ะมันมีนู่นนี่นั่นเข้ามาแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แบบเราถ่ายจริงจังมีบทมีการ cast มีการ fitting ละครอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหมดเลยแล้วก็รู้สึกแบบกดดันแต่พอได้ไปถ่ายแล้วเนี่ยเราก็อุ๊ยโอเค
ก็สนุกไปอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าอะไรนะน้องโย
ใช่ค่ะ หมอมือใหม่ค่ะ
นะหมอมือใหม่นะคะทางช่อง
The Intern ไทย PBS ค่ะ
นะคะก็รอดูกันเร็วๆนี้นะคะทุกคนค่ะแล้วความรักล่ะเป็นไงบ้าง
ความรักหล่อตอนนี้ก็แบบ โสด
ไม่เห็นมีคู่จงคู่จิ้นใน TikTok มันเที่ยวเหลือเกิน
เออเห็นไหม
คู่ไหนลองไปหาดูกันเองนะคะ
ค่ะอุ๊ยขนมน่ากินมากค่ะพี่แคร์
กินขนมกันดีกว่า
อ๋อ
มาแล้วนี่นะคะเป็นราเมงชื่อดังได้ข่าวว่าบินตรงมาจากญี่ปุ่นเลย
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ที่ MBK Center แห่งนี้น้องโย
หอมมากน่ากินมาก
เดี๋ยวมาลองชิมกันหน่อยละกัน ของโยน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรสเผ็ดเพราะว่าเป็นคนชอบกินอะไรเผ็ดๆใช
นี่ แซ่บซ่านของพี่เป็น่รส original นะคะทุกคนเนี่ยมีหมูแบบหมูสามชั้นชาชูแบบแน่นๆอย่างนี้นะชิ้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยทุกคน น้ำฉันรสมากเลยอ่ะ
น้ำหนูก็เลิศ
รสเนาะ
ซาบซ่านมากแม่ เส้นก็คือดีงามแม่
หมูนุ่มมากโย อร่อยอร่อยเลย
อร่อยมากสุดๆ
ใครที่แบบว่าเดินเหนื่อยๆนะอยากกินอะไรร้อนๆนะเรียนเชิญที่นี่เลยค่ะนอกจากเมนูราเมงนะคะก็มีเมนูข้าวด้วยนี่เป็นข้าวแกงกะหรี่หมูชาชูเต่าน้องโยนี่น่ากินมากก็จะเป็นหมูชาชูนะคะมาหั่นเต่าแบบนี้นะแล้วก็ราดกับข้าวแบบนี้
อุ้ยน่ากินมากพี่เอแคร์
ร้อนๆเลยค่ะทุกคน นี่ อร่อยมาก ใช่ไหมความแบบว่าหนึบๆของน้ำอ่ะแล้วหมูนุ่มมากอ่ะเป็นไงบ้างกับการที่มาเห็นโฉมใหม่ของ
ถูกๆค่ะ
MBK Center เป็น episode ใหม่ล่าสุดของเขา
ต้องบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่หนู หนูยังคงเป็นโยชิคนเดิม
ฉันก็ได้ข่าวมาว่าฉันก็ลืมสืบก่อนว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่าอ๋อที่แท้ที่เปลี่ยนไปจริงๆคือ
เออ เห็นไหมล่ะ
MBK Center ที่เปลี่ยนไป
ดีนะคะเหมาะกับเยาวรุ่นเหมือนเราก็คือแบบเราชอบเดินอะไรที่มันแบบตื่นตาตื่นใจมีอาหารที่ให้เลือกหลากหลายและที่สำคัญเนี่ยดองกี้ก็คือเพลิดเพลินสุดๆอยากให้ทุกคนได้ลองมา
นี่ ดองกี้อย่าลืมนะว่าเขาปิดถึงเที่ยงคืนเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วใครที่บอกว่าเป็นสาย drink นะคะร้านเขาไปถึงตี 2 เลย
อ๋อ
นะคะก็มากันได้ดีก็ได้เหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรามากๆเลยนะคะอีกหน่อยเดี๋ยวแบบว่าเดินสยามเนาะก็ลากตรงยาวมาตรงสะพานทางเชื่อม
ใช่ค่ะ
BTS ลากยาวเข้ามาถึงในห้างได้เลย MBK Center แห่งนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งชั้นบนนะคะน้องโย
ค่ะ
มีร้านขายไอทีร้านใหญ่โตมโหฬารเปิดเต็มไปหมดเลยมี co-working space สำหรับแบบนักเรียนนักศึกษาที่แบบมานั่งติวหนังสือกันก็มีเหมือนกัน ครบจบที่นี่ที่เดียวเลยจริงๆเรียกได้ว่านะคะ
MBK Center
MBK Center episode ใหม่ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเหมาะกับวัยรุ่นสุดๆปิดดึกของเยอะของหลากหลายวาไรตี้สุดๆเรียนเชิญกันมาได้เลยนะคะแบบเราสองคนในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะพี่ไอแคร์
เนาะเป็นไงบ้างกับการเชิญโยชิมาในช่องจือปากครั้งแรกใช่ปะวะครั้งแรกปะวะ
คลิปนี้มันเงียบๆไหมอ่ะ
ไม่เงียบไม่เงียบ
หนูกลัวมากว่าพี่ไอแคร์ชวนหนูคลิปนี้มันจะออกไหม
ไม่อ้อมไม่อ้อมฉันว่าคนดูน่าจะชอบ
เพราะเราเป็นสาวอ้อนค่ะแม่ยังไงล่ะ
จริงๆอยากเชิญน้องโยมารายการก่อนนอนมากเลยนะ
เออก็ต้องมี
งั้นเทปหน้าแหมถ้าใครอยากดูน้องโยแบบมาเล่าเรื่อง deep ในชีวิตนะคะก็เรียนเชิญรายการก่อนนอนได้เลยแต่ว่าเทปนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะใครที่มา MBK Center ลง IG Story แล้วแท็กเราสองคนมาหน่อยนะอยากเห็น
ใช่ใช่ใช่
นะคะชอบมุมไหนของห้างกันบ้างนะคะบอกกันเข้ามาได้นะคะเทปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กด subscribe ให้ด้วยนะ